เรื่องสัมมาทิฏฐิเข้าใจให้ถูกต้องว่าความคิดไม่ใช่เราเราไม่ใช่ความคิดความคิดเป็นสิ่งที่ปรุงขึ้นจากที่การกระทบการที่เราไปคิดไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆโดยที่ไม่ปล่อยไม่เป็นวางไม่ลงเพราะอะไรเพราะเราไม่มีปัญญาไม่มีญาณทัศนะที่ฝึกฝนให้ถูกต้องมีเรื่องอะไรหนักนะ พอจิตหนักกายก็หนักพอกายหนักเป็นไง ก็เกิดทุกขเวทนาพอเกิดเวทนาสั่งสมบ่อยๆเป็นไงก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่พอเราเข้าใจอย่างนี้ปั๊บ สลัดความคิดเป็นวางความคิดเป็นความคิดก็ไม่หนักใจไม่หนักกายก็ ไม่มีเวทนาเวทนาก็เบาบางพอเวทนาเบาบางความ หนักหน่วงในเวทนาไม่สั่งสมโรคภัยไข้เจ็บก็น้อยลงไป ก็มันเอื้อซึ่งกันและกัน เพราะนั้นเราต้องทบทวนที่เหตุให้ดีเหตุของธรรมคืออะไรก็ต้องดูว่าเหตุของรูปเหตุของนามคืออะไร ต้องย้อนไปสู่หลักเดิมนะอย่าไปลืมหลักจิตนี้ประกอบด้วยอะไรขันธ์ห้าใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้านี้รวมลงแล้วเรียกว่ารูปนามและที่ระหว่างเชื่อมรูปกับนามเข้าด้วยกันคืออะไรคือเวทนาใช่ไหมแล้วก็เชื่อมระหว่างนามกับรูปเข้าด้วยกันก็คือเวทนาเหมือนกันเวทนาปฏิจจสมุปบาทที่พูดไปเมื่อวานใช่ไหมแล้วก็เวทนาในขันธ์ห้าแล้วก็มาใช้เวทนาในสติปัฏฐานสี่เข้าไปแก้เห็นไหม เวทนาในขันธ์ห้าที่ตกเป็นทาสของอวิชชาตัณหาอุปาทาน เพราะเวทนาในสติปัฏฐานสี่เราไม่ชัดเจนพอเวทนาในปฏิจจสมุปบาทที่เราไม่ทันตรงนั้นกลายเป็นตัณหาอุปาทานเพราะเวทนาในสติปัฏฐานสี่เราไม่เข้มแข็งพอที่เขาไปใช้เห็นไหมเห็นความสัมพันธ์ไหมนี่เขาเรียกว่าเราศึกษาแบบที่มันเป็นบูรณาการ เมื่อเข้าใจอย่างนี้เราก็มุ่งทำความเพียรไปจุดนี้เท่านั้นนะมุ่งทำไม่ใช่ไปทำให้จิตสงบนะเพื่อให้กิเลสมันสงบจิตมันสงบไม่ได้เพราะอะไรมันรับรู้การกระทบตลอดเวลา มันสงบได้ที่ไหนอะแต่ เราไม่เข้าไปเสวยในสิ่งที่จิตรับรู้นั้นได้ นั่นเรียกว่าสงบจากกิเลสไอ้จิตที่จะสงบจากกิเลสได้ ถ้าไม่เจริญญาณปัญญาให้ถูกต้องมันไปป้องกันการกระทบได้ไหมป้องกันการปรุงแต่งได้ป้องกันไม่ได้รับรู้แล้วปรุงแต่งทันทีแต่พอเราญาณปัญญาที่เราฝึกให้ชัดเจนเป็นวิปัสสนาญาณ พอกระทบเข้ามาปั๊บ รับรู้เฉยๆไม่นำมาปรุงแต่งตรงนั้นจิตก็เบาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะแต่ว่าเราต้องสัมผัสด้วยตัวเองต้องศึกษาตรงนี้ด้วยตัวเองแต่ประการสำคัญก็คือว่า เมื่อใด วิปัสสนาญาณคือตัวสติสัมปชัญญะที่เราฝึกเนี่ยมันไม่แจ่มแจ้งไม่ชัดเจนจิตก็ไปเผลอรับ ปรุงแต่งเหมือนเดิม เนี่ยที่เราปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกมันไม่จบเนี่ยเพราะอะไรเพราะตัววิปัสสนาญาณของเราเนี่ยยังไม่คงที่ยังไม่แน่นอน ยังไม่เข้มแข็งเพราะตัวความเพียรของเรายังไม่เป็นอัตโนมัติความเพียรเมื่อไหร่มันจะเป็นอัตโนมัติต่อเมื่อจิตของเราไปสัมผัสปรมัตถ์เบื้องสูง